สระไปแล้วนะอาบน้ำเมื่อเช้า หรือน้องมาน้อยด้วยครับผม ใส่ muzzle booster เก่งไหมหลักๆนี่คือสายวิ่งโอ้นี่คือวิ่งและจูบ ระยะกลางคือมึงจะต้องเอ็มของมึงเอง อันนี้คือเป็นนิ่งวิ่งวิ่งใกล้ๆอย่างเดียวเลย เดี๋ยวเดี๋ยวไปแต่งอีกอันนึงให้มันเสถียรกว่านี้ให้ แต่เนี่ยกูมองว่าดีอันนี้มันตรงสไตล์กู จะบอกว่าไอ้ปาเล่นเกมนี้มันยิงสองตายยี่สิบสองเอาดีๆ ระดับตายยิงให้ดูหน่อยทำยังไงอะ
Occupy. Seek and secure. Shadow Team S O P. Three, two, one.
อันนี้แหละแชท
Secure the capture zone.
อันนี้แหละว่าเอ็มเจ็ดอันนี้เลย
Eliminate infiltrators.
วิ่งพอๆพกเลย
Got him.
อย่าระเบิดแต่มึงอะ ตัวไฟ ไอ้สัตว์
Capturing zone.
ไปไหนแล้ววะ
Capture zone contested.
ไปไหนแล้ว
They're attacking the zone.
จะแท็กเดือดโซน
Barrier deployed.
น้องเขาหาไม่เจอน้องเขาหาไม่เจอน้องเขางง <laughs> น้องเขางงกันดิ โอ้ยกูไม่คิดขวาแล้วบาสไอสัตว์จะฮิปไฟทำเหี้ยอะไรอะ ไฟทำไมวะอะไรกัน ไซส์องโกงแต่งมาเอ็มดาวไซส์ มา เอ็มดาวไซส์ร้อย
Three hostiles on the zone.
Medic!
ไม่ได้ เพื่อนสวยครับ
Capture zone moving to a new location.
ตัวเองไล่เหี้ยอะไร กัน นั่นเพื่อนเนี่ย
Capturing.
ไปหาใครอยู่ลูก หาใครอยู่ลูก อารมณ์ก๊อตเลยใช่ใช่ โอ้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 กูตายกับมันอีกแล้วกูตายกับมันอีกแล้ว
They're attacking the zone.
ไอ้เหี้ย ตัวไฟนี่มันทุเรศอยู่เหมือนกันนะ ไอ้สัตว์พอมันเลื่อนเหลือหนึ่งแม่งเอาเราตายไปด้วย
Capture zone contested.
Barrier deployed.
Capturing zone.
ทำเหี้ยอะไรโดนกูจุกไอ้สัตว์
I'm injured!
โดนกูจุก <laughs> แล้วเพื่อน ไฟติดไฟ ตรงหลังคามันกดตีดีนะ
Capture zone changing location.
ครับ
Get there.
สัตว์นั้นเพื่อนนี่ มาได้สอง แล้วบาสเกมผม มามึงมาหลอนๆแค่นี้เองเหรอ
Rock mine ready.
โอ้แฟดเปิดที่อะไรเต็มไปหมด
The zone is under assault.
Nothing clean white playing.
Capturing.
ยิงไม่ทันกูหรอก แบบเพื่อนได้ประบัดไม่ได้ ไม่ได้เลยแบบไม่ได้เลยอะแฟดแฟดแล้วมันไม่โดนเพื่อนไป กูทำอะไร
Barrier up.
โอ้ระเบิดโอ้ที่อะไรกันไปหมดเออที่นี่ปาคาร์บอมมาไอสัตว์
Capture zone contested. They're attacking capture zone, moving to a new location.
Injured.
กูไม่น่ากดตัวจีกูไม่น่ากดตัวจี มันวิ่งช้าจังเลย
Ultra good to go. Friendlies capturing.
Swapping max.
ทำอะไรอ่ะ โอ้กระสุนหมดไอ้ตัด อย่าให้มันมีแฟนสักสองลูกไม่ไหวไม่ไหวสองลูกไม่ไหวเล่นไม่ได้
The zone is under assault.
ระเบิด ทั้งหมดแม่งโคตรโยโย่ โอ้สองกระบอกสองกระบอก ทั้งหมดมันกากนะ ไปหน่อยอ่ะโคตรกาก
Ultra ready for deployment.
ใครไม่เห็นตาบอดไอ้เหี้ย
Capture zone changing location.
เห็นตาบอดได้เหรอ
Get
Medic!
แต่กูแอบชอบแม็กว่ะ แม็ก
The zone is under assault. Capturing. Capture zone contested.
แม็กถือว่าดูดีเลย
Barrier deployed.
โอ้โหเหี้ยมันไปหมดเลย เหี้ยมันไปหมด เลย
Bubbles up.
คุยเลยอะ คุยเลยอะ คุยเลยอะคุยเลยอะมาดิเหี้ยเอาไปเลย โอ้ ไฟเผาโอ้ยไฟเผาไอ้สัตว์
The zone is under assault. Capturing zone.
หลังเข้าหลังมา
Reloading! Cover me!
Capture zone moving to a new location. Capture zone contested.
เดี๋ยว เออ
Enemy echelon is tracking the sonar marker.
Shield out. I'm injured!
Capturing zone.
มันไม่ดันด้วยมันรู้มากจัด
The zone is under assault.
โอ้ยมันมีฮิวมันมี ไอ้ <laughs> แต่มันมีรีใส่กูไอ้เหี้ย อะไรเนี่ยน้อง อะไรเฮ้ย
Retaliation.
กดฟิวจัดติดมาจากวอร์โซนไง วอร์โซนมันก็มันเนี่ยแหละ วอร์โซนบ่อย
A medic!
Capture zone contested. The zone is under assault. Capture zone changing location. Get there.
เหี้ย
Friendly captured.
ข้างหลังก็มีข้างหน้าก็มีมีเยอะแยะไปหมด โอ้ยใครเขามาวางเหี้ยตรงนี้เนี่ย ไปไปแดก เดินมาไม่เหยียบกับระเบิดกู เดินมาดิเหี้ยโอ้ยแม่งตั้งโล่ไอ้สัตว์
Hostiles on the zone. Friendly capture. Capture zone contested.
Injured!
Your pocket's in serious damage.
อันหนึ่งเพื่อน
Blitzing now!
ได้หินตามกูได้หินตามกูไอ้ อุ้ย
Cap zone is moving.
เฮีย
Relocate.
รอเราฝันดีครับผม
Hostile Ultra good to go. Capture. Capture zone contested.
เขาชอบมากที่ตัวระเบิดเนี่ยเขาชอบมาก
Going in.
They're attacking the zone.
มาเลยเอาพอยต์โทษที นี่เพื่อนกลัวพอยต์เพื่อน นี่เพื่อนกลัวพอยต์เพื่อน กลัวพอยต์เพื่อนโทษที กลัวพอยต์เพื่อน โอ้ยเฮียเต็มไปหมดเลยในสัตว์โอ้ยเฮียเต็มไปหมด เลยทั้งแฟดทั้งเฮียอะไร
Zone changing coordinates.
ไม่เป็นไรได้พอยต์นานอยู่
Vengeance. Good for our rep. Capture it.
Barrier deployed.
The zone is under assault. Capture zone contested.
โอ้ยแม่กลับมาเก็บไฟตายสัตว์ ครับ เย้มาอยู่ นี่เขาไม่ได้เอ้าไปตายหนึ่ง กูน่ายิงตัวใกล้ก่อน น่ายิงตัวใกล้ก่อน
Zone relocated. Friendlies captured. Got the kill.
เออกดไปมึงอ่ะ
They're attacking the zone.
ไอ้เหี้ย เฮ้ยปล่อยมัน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 
Zone compromised.
โอ้ข้างบนข้างบนยิงกูเพื่อนปล่อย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 
Capture it.
เอาทีละตัวบาส
The zone is under assault.
Shield up.
Zone is moving. Relocate. Ultra ready for deployment. Zone contested. Sit rep. Hostiles are on the ropes.
Nothing cleans like burning.
Maintain mission advantage. Revenge. Gotta do it. Friendlies captured.
เดี๋ยวไอ้เหี้ย
Ultra good to go.
Grenade out!
Zone moving! Defend the zone. Zone compromised.
Barrier deployed. That napalm was still on frag. Cover me.
Friendly captured.
And if you're with a teamster.
Defend.
Activating Aegis. Gotta reload.
Zone moving.
Okay. Nothing kills like burning.
End coming up, and things are looking good.
Flipping now.
Enemy spy has a lock on your position.
เอ็ดยูทำไปเท่าไหร่นะ
Zone compromised.
เอ็ดยูทำไปเท่าไหร่นะ
Secure the zone.
เอ็ดยูทำไปเท่าไหร่นะเช็ด
Capturing.
Barrier up. Swapping.
สิบสี่
Thank you. Multi-kill. It's the Phantom Brand. Zone moving! Secure the zone.
Throwing grenade.
เอาสิบเก้าสิบกูเก้าสิบเอ็ดร้อยบาทเอาสิบวิ
You up.
โอ้แม่
Barrier deployed. A medic. Fire up high.
Defend the zone. Zone contested.
Going in. Pick a fight with a team.
Mission update. Time's running out. Capturing zone. Zone moving.
Engaging camo.
Defend the zone.
เยี่ยเก้าสิบสี่แชท
Wrong outcome.
เก้าสิบสี่ตัวครับผม
Great. Now everyone will want to join Shadow Team. Zone compromised.
เก้าสิบสี่ครับผม แคปไว้ให้หน่อยเดี๋ยวเอาไปโพสต์ลงเพจ เก้าสิบสี่ตัวเฮีย นี่มันเกินไปปะวะ เก้าสิบสี่ต่อสามสิบแปดครับ นี่เฮีย เอ้ย เก้าสิบสี่ตัวแชทมันเวอร์ไปวะ เอ็ม พี เจ็ดเขาบอกนี้ เก้าสิบสี่ครับเก้าสิบสี่ มีใครให้มากกว่านี้ไหม มีมีใครให้มากกว่านี้ไหมแชทมีไหม เอ็ดยูแปดสิบตัวทีทีทาเก้าสิบสี่ เฮียแอคเลยเด้ ก่อนร้อยเฮียตะกี้ก็ไม่ไหวเลยไอ้สัตว์ ตะกี้ก็ไม่ไหวแล้วเว้ยโพสลงเพจก่อนเลยเก้าสิบสี่ตัว เก้าสิบสี่ตัว แป๊บนึง เก้าสิบสี่ตัวเอาแล้วกูดู score last match กูยังไงอะ นี่เก้าสิบสี่ตัวแอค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  เนี่ยไอ้ไอ้ไอ้แชทฝากแคปหน่อยแชทฝากแคปมันส่งมาในนิดหน่อยกูจะแอคในเก้าสิบสี่ตัว ไอ้สัตว์กูไม่รู้ละกูเป็น world record ละ เก้าสิบสี่ตัวแคปแคปไปหน่อย มันจะปั้นคลิปปะมันจะปั้นคลิปปะเออจะคิดน่าสนนะ คิดคิดน่าสนอยู่ คิดคิดคิดมันแรงอยู่ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่ใช่ปะ เวกเตอร์เนี่ยน่าน่าสนน่าสนเวกเตอร์น่าสนอยู่ มันเป็นคนร้อยสิบเจ็ดอะแค่เก้าสิบสี่นิ้วก็จะล็อกแล้วไอ้สัตว์ เนี่ยแต่กูแวกได้ละเก้าสิบสี่ตัว เออไอ้ฟุกฟุกฟุกฝากแคปแล้วส่งมาในเฟซให้พี่หน่อยเดี๋ยวฟุก เพราะพี่จะเอาไปแอคในเพจแล้วเผื่อลูกค้าเขาเห็น เผื่อแบบว่าเขาคงเขาเห็นอะไรบ้าง แคปหน้าจอยพี่หน่อยได้ไหมเอาเอารูปพี่เนี่ย แคปหน้าจอยพี่หน่อย เนี่ยมันผ่านไปแล้วอะมันผ่านไปแล้วอะไม่ไม่ไม่นี่เลยแคปแอคตอนนี้เลยฟุกแอคตอนนี้เลยเนี่ยเก้าสิบสี่ตัวเนี่ย ส่งมา เก้าสิบสี่พี่พี่แอคเลย เก้าสิบสี่ตัวครับ อืม นี่มันยากมากเลยนะเว้ยเก้าสิบสี่ตัวในเกมแบบเนี้ยแต่เพื่อนแม่งห้าสิบหกตัวเห็นปะ แม่งห้าสิบหกตัว ที่ เอ พี เจ็ด อันนี้จวดว่ะอันนี้จวดจริงแต่แต่ด่าแม่งต้อง ด่าแม่งต้องแคบๆหน่อยนะ อันนี้แชทเก้าสิบสี่ตัว เอ พี เจ็ด อันนี้เลย ของดีจัดในดิสอะโอเคแป๊บนึงขออนุญาตโพสเพจก่อน เหี้ยเหนื่อยเลยสัตว์ เหนื่อยเลยวะ เกมเมื่อกี้ ขออนุญาตขออนุญาต เอ้ยเกมแม่งมันเกินว่ะเจ็ด เกมแม่งมันชิบหายเลย